วันนี้ผมพามาเที่ยวดอยสะเก็ดนะครับภูรินธารา ที่นี่มีข้าวขาหมูมีกาแฟโบราณนะครับ ที่ผมจะพาเข้าไปมันอยู่ด้านในแต่ตอนนี้ผมอยู่หน้าร้าน ผมมาจากทางซ้ายมือขวามือเนี่ยไปอีกสัก200 เมตรหรือ100 เมตรเนี่ยจะเจอน้ำพุร้อนดอยสะเก็ดนะครับอันนี้บอกทางคร่าวๆก่อนน้ำพุร้อนดอยสะเก็ด แล้วถ้าเกิดตรงไปเรื่อยๆเนี่ยมันจะไปทะลุ ทางเข้าบ้านปางไฮทะลุทางเข้าแม่กำปองได้นะครับแต่ซ้ายมือเนี่ยถ้าเลี้ยวซ้ายตรงไปอย่างเดียวเลยจะไป ทะลุเส้นหลักเชียงรายนะครับตรงนั้นเขาเรียกบ้านโป่งกลุ่มบ้านพูน บ้านโป่งกลุ่มใช่บ้านโป่งกลุ่มเอาคร่าวๆก่อน ผมเห็นนี่เลยครับ ข้าวขาหมูโรตีกาแฟโบราณห้อยขา ชิวๆริมน้ำนะครับอันนี้ผมมาผ่านมาเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว แต่ผมไม่ได้แวะนะครับผมผ่านมาแล้วก็ วันนี้ ได้เข้ามาเที่ยว บรรยากาศดีนะครับบรรยากาศดีเป็น ภูรินธารารีสอร์ทนะครับเป็นรีสอร์ทนะครับนี่ครับ แล้วก็ร้านอาหารกันกาแฟนี่เป็นของเสริมเนาะ ร้านอาหารหยุดทุกวันอังคารนี่ข้อควรรู้เลยสำคัญมาก เปิดปิด9 โมงถึง3 โมงเย็นนะครับนี่ครับนี่เวลาเปิดปิดนะครับ สำคัญมาก9 โมงเช้าถึง3 โมงเย็นนะครับ บรรยากาศบ้านไม้โบราณเนาะ เดินเข้ามาก็จะได้ยินเสียงเพลงโบราณ เปิดขับกล่อม เนี่ยครับบรรยากาศ ถือว่าดีเลยนะถือว่าใช้ได้เลย แล้วไฮไลท์อยู่ที่ริมน้ำบรรยากาศดีครับอากาศเย็นน่านั่งมาก รูปปั้นนี้ก็สวยดีนะ คลาสสิกดี มี ก่อนจะเดินเข้าไปข้างใน มี หอพระด้วย มีพระพุทธรูปให้เราได้เข้าไปกราบไหว้ได้ด้วย ตรงนี้เป็นรีสอร์ทนะครับเป็นรีสอร์ท อันนี้อะไรเอ่ยหลุกกังหันน้ำ บรรยากาศดีนะครับบรรยากาศเป็นบ้านไม้แบบโบราณของทางเหนือเลยนะครับ ถือว่า น่ามาอีกที่หนึ่งเลยนะครับ เราจะเน้นนั่งริมน้ำเลยนะครับเป็นก๋วยเตี๋ยวเป็นขาหมูห้อยขานะครับ ต้องถอดรองเท้าด้วยนะก่อนจะขึ้นไปบนร้านเขา ก็คือสั่งตรงนี้แล้วก็ จ่ายเงินตรงนี้มาปรุงอาหารตรงนี้ก่อนที่จะยกไปที่โต๊ะนะครับ เดี๋ยวนะครับพอดีติดลูกค้าอยู่
จะมีข้าวขาหมูใส่ไข่ไม่ใส่ไข่นะคะ สวยกว่าดาราเยอะนะอายุ19นะผม25
นี่ครับกาแฟโบราณ
ผมว่าเดินลงทะเลไปครึ่งตัวแล้วเพื่อนถามว่าให้ผู้หญิงคนเดียว
กาแฟตามือ
เดินแบบจิตวิญญาณแบบโดนดูดไป
โรงงานเขาอยู่ที่เส้นเชียงรายผมไปมาแล้ว
น้องเขาเห็นผมเป็นดอกไม้ริมทาง
มีโรตีด้วยนะครับ
เขามีแฟนอยู่แล้วแต่เขาแบบเรา
อ๋อก็แต่ว่ามาเจอกันชั่วคราวในนั้นใช่ไหม
ผมมาหลงเลยตอนนั้น ไปหาพ่อแม่เขาที่บ้านเลย
บรรยากาศนี่เลยสุดยอด
Thank you for long relationship relative to friend แต่ก็ดีครับเป็นมุมด้านทาง prepare you for the right one
ผมเลือกนั่งใต้ต้นไผ่นะครับ เนี่ยครับบรรยากาศริมน้ำจริงๆ สังเกตดูที่ใบไม้อันนี้ มันจะเป็นลมอ่อนๆเย็นๆน่านั่งมากเลย
อันนี้ผู้นำทาง ผู้นำทาง
ร้านนี้ กับ BRICK box นี่เป็นร้านเดียวกันเจ้าของเดียวกันเราสามารถเดินข้ามไปได้ด้วย
ที่วัด ผู้นำทาง ต้น ไปถึงกระโดดมา
ได้เลยค่ะ เรามีสะพานเชื่อมกันอยู่หลังลำธารตรงเนี้ยค่ะ
ไม่รู้จักกันมาก่อน ก็นำ
ก็สามารถเดินเล่นเดินชมธรรมชาติไปได้เรื่อยๆค่ะ
โอเคครับ
ค่ะ
ที่พักอยู่โซนด้านหลังเนี่ยเนาะ
ที่พักมีทั้งสองที่เลยค่ะ ถ้าอย่างฝั่งนี้จะเน้นสไตล์ไทยล้านนาค่ะ ส่วนฝั่งโน้นจะเน้นเป็น
อ๋อ
poolvilla แบบ modern ค่ะ ก็จะคนละอารมณ์สำหรับที่พักอะค่ะ ค่ะ อย่างที่นี่ก็มี poolvilla ด้วยเหมือนกัน ก็จะอยู่ด้านหลังค่ะ
เดินไปได้ไหมด้านหลัง
เดินได้เลยค่ะ นอนได้ประมาณ8ท่าน แต่พอดีวันนี้ลูกค้าเพิ่ง check out อะนะคะ อาจจะยังทำความสะอาดไม่เสร็จ
อ๋อ
ค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวเราจะเดินไปด้านหลังนี่แต่ก่อนจะเดินไปดู ผมไปดูพาไปดูอาหารก่อน อ่ะมีเมนูด้วยเดี๋ยวก่อนจะข้ามไปดูเมนูก่อน ดูราคาก่อน ข้าวขาหมู 40 โรตีขาหมู65มาม่าขาหมู40
สโลแกนให้คิดด้วยครับ ถึงผมจะไม่หล่อเหมือนคนอื่น แต่ผมก็ยังไม่มีใครอื่นเหมือนคนหล่อ
มี อะไรเนี่ย โอเลี้ยงยกล้อ25 บาทชาไทย25โอ้โห แดงมะนาว30น้ำแข็งเปล่า1 บาท เฮ้ยราคานี้ยังมีอยู่เหรอเมืองไทยหาดูยากแล้วนะ ใช้ได้เลย ห้องครัวสะอาดสะอ้านดีอ่ะ
ไปนั้น
บรรยากาศดีมากชอบ เดี๋ยวผมขอพาไปดู อาหารที่ผมสั่งไว้ที่โต๊ะแล้ว พา ไม่ต้องไปตัดต่อแล้วเราเล่นกันรวดเดียวยาวๆไปเลย ข้าวขาหมู อันนี้นี่นะครับของผม40 บาท
Yes sir.
โอเลี้ยง
ประมาณ30เนี่ยเฉลี่ยเฉลี่ย
30 หรือ 25เมื่อกี้เนี่ยผมดู
ประมาณ30
ผมจะเดินไปดูที่ข้ามไป BRICK box
กินข้าวให้เสร็จก่อนแล้วค่อยไปอย่าไปรีบทำไม
ได้เลย
เออบ้า
โอเค
กินก่อนพักก่อน
<laughs> กินข้าวก่อนแล้วค่อยไปอ่ะ โอเค
เดี๋ยวรอน้องสาวพี่อยู่
โรตีแฮมเหรอโรตีแฮม
โรตีสองอัน
เรารอโรตีอยู่เนาะ
เดี๋ยวถ่ายโรตีก่อน
ขาหมูหมดไปภายในพริบตานะครับ อันนี้เป็นโรตีอะไรนะ
โอวัลติน
โอวัลตินนะครับเป็นโอวัลตินราดนะครับ
โลโอโลโอ
ส่วนนี้เป็นโรตี
นม
นมสดนมข้นหวานราด อร่อยอร่อยบางๆดีนะครับเป็นชิ้นบางๆอร่อยดี
30 บาท30 บาท
ไหนๆก็ดูนี่ละ อันนี้เขาเรียกใบตองตึงเนาะใบตองตึงภาคกลางเขาเรียกอะไรเนี่ย ใบ
จากไปอย่างนี้
ไม่ใช่ใบจากใบตองตึงมันเป็นใบคล้ายๆใบเหียง
อืม
คล้ายๆใบเหียงน่าจะใบเหียง
มันใบสักอ่ะ
ใบสักเหรอ
คล้าย
ใช่ใบสักไหม เขาเอามาทำเป็นหลังคามันเย็นดีนะครับแล้วก็นั่งอยู่ ข้างต้นไผ่นะครับ ด้านหลังก็เป็นน้ำ
ๆเด็กลงไปเล่นน้ำอยู่
ผมว่ามันชิลดี โอเคนะครับเดี๋ยว รอกินขนมอีกสักนิดนึงแล้วเดี๋ยวผมจะพาไปดู
พูลวิลล่า poolvilla
ร้านที่ติดกันหรือว่าเป็น poolvilla ด้านหลังนี่ที่พักนะครับเดี๋ยวจะพาไปดู
คืนมัวเล่นเดียโบไง ต้องรีบเด้งก่อนที่มันจะปิดสักที
ข้าวขาหมูขายดี
ขอบคุณนะคะ
ครับจะเดินข้ามไปเที่ยวฝั่งนู้นก่อน
ได้เลยค่ะ
ที่เดินไป
โอ้ที่นั่งนี่มีสองที่
คือเท่าไหร่เนี่ยถามว่า
ไม่ได้ถามครับ
ไม่ทำไมไม่ถามดู
<laughs> กินข้าวขาหมูเพลิน มีที่นั่งด้วยนะแถวนี้ โอ้มีสระว่ายน้ำ ของบ้านพักนี่นะครับ
1,190
ค่าห้องพักคืนละ 1,190 เอา 1,200 จำง่ายดิ
มีสระน้ำนะครับ
สระน้ำบรรยากาศดีอ่ะ
ใช้ได้นะ
ดูดิมีที่นั่งริมน้ำด้วย เมื่อกี้เรานึกว่ามีฝั่งเดียวด้านฝั่งหลังร้านนี่ก็มี อาหารก็อร่อยนะครับราคาไม่สูงราคา ชาวบ้านเลยชาวบ้านเลยราคาถือว่าใช้ได้เลย อันนี้ผมกำลังจะข้าม ไปร้าน BRICK box นะครับ BRICK box นะครับ ซึ่ง เมื่ออาทิตย์ที่แล้วผมมาแล้วผม ผ่านร้านนู้นกับร้านนี้ ไม่รู้ว่าเป็นเจ้าของเดียวกัน ผมว่ามันสวยทั้งสองร้านเลยก็ว่ากะจะมาแวะทั้งสองร้านเลย พอดีเมื่อกี้กินข้าวแล้วก็ถาม เจ้าหน้าที่ถามพนักงานเขาบอกอ๋อเจ้าของเดียวกันค่ะเขาทำสะพานเชื่อมกันไว้ อันนี้คือ อ๋อนี่เป็น poolvilla เป็นห้องพัก อ๋อเหมาเท่าไหร่นะ
4,900
4,900 นะครับ
5,000
4,900 มีอยู่
3 4 5 6 ห้อง
6 ห้องเลยเหรอ6 ห้องราคา 4,900 นะครับ เป็น poolvilla ก็ถ้ามาครอบครัวใหญ่ก็หารกัน มีอยู่6 ห้อง โอเคเลยถือว่า ใช้ได้เลยครับ เดี๋ยวเราจะข้ามสะพานไปฝั่งนู้นนะครับ ก็มีสะพานข้ามลำน้ำนะครับ เขาท่า นี่นะครับเป็นสะพานไม้ไผ่นะครับ เราข้ามมาเที่ยวอีกฝั่งหนึ่งนี่ดูดีบรรยากาศที่เรานั่งเมื่อกี้เนี่ยมันเย็นสบายดีอ่ะ ต้นไผ่บอกเลยว่าต้นไผ่ทำให้ พื้นที่ที่เรานั่งใกล้ๆนั้นมันเย็นนะครับ อันนี้ผมข้ามมาเที่ยวอีกฝั่งนะครับถ้าข้ามมาเที่ยวอีกร้านหนึ่ง บีดบ็อกนะครับ ข้ามมาฝั่งนี้ก็บรรยากาศดีอีกที่หนึ่ง เพราะมีเรือใสด้วย บรรยากาศฝั่งนี้ไม่แพ้ฝั่งนู้นเลย ร้านนี้ก็ถือว่าสวยนะ บรรยากาศดีด้วย ตรงนี้ก็มีที่นั่งเยอะ ตรงนี้เย็นดีเนี่ยเห็นแล้วบรรยากาศเย็นดี โอ้ชอบ บรรยากาศดีจริงๆ ก็ ที่นั่งตรงนู้นสามารถเดินไปได้นะครับมีสะพานยื่นเดินเข้าไป
มีทีวีด้วยราคา เนี่ยตัวนี้สวย
โอ้ตรงนี้น่านั่งอ่ะ บรรยากาศดีอ๋อมีร้านกาแฟข้างในด้วยเดี๋ยวเข้าไป ผมพาไปดูนอกร้านแป๊บนึง ร้านสวยดี บอกว่ามีอะไรนะ ATV
นั่นไงราคาด้วย
มี ATV ให้เล่น ก็ครึ่งชั่วโมงนะครับ500 1 ชั่วโมง700 2 ชั่วโมง1,200โอ้บรรยากาศดีมากเลย คือตอนเนี้ย อาหารเราก็กินแล้ว <laughs> เครื่องดื่มผมก็ดื่มไม่ได้ เอาละ
ฝั่งนี้มีเค้กเขาบอกฝั่งนี้มีเค้ก
มีเค้กอ่ะลองเดินไปดูหน่อยเพราะว่า จะไปฉีดวัคซีน กาแฟชาเขาสั่งงดผมก็เลย กินไม่ได้ช่วงนี้ อ๋อนี่ poolvilla เนาะ อันนี้ 3,900 แต่ฝั่งเมื่อกี้นี่สวยด้วย อ๋อด้านในนี่เป็น poolvilla ขอถ่ายหน่อย อ๋อมีคนพักอยู่ โอ้ มีเพื่อนเคยถามว่าเชียงใหม่มี poolvilla ไหมเขาจะมาพัก อ๋อนี่อีกอ๋อมีหลายหลายหลัง นี่ก็ใช่ ก็ในโซนของ poolvilla เราไม่น่าจะเข้าไปเนาะ
น่าจะเป็นมีลูกค้าอยู่
กาแฟเหรอ กาแฟก็เข้าไปไม่ได้ กินกาแฟไม่ได้ เดี๋ยวเห็นแล้วอยาก แล้วอีกอย่างหนึ่งเขาเปิดเพลงดัง ผมไม่อยากคุยเรื่องลิขสิทธิ์เพลง โอเคนะครับ เดี๋ยว ผมว่าจะเดินพาไปดู ตรงนู้นอีกนิดนึง
ปิดไมค์ปิดไมค์
อ๋อนี่ก็สวยนะนี่ ด้านหน้า ไหนๆมาแล้ว ขอเดินดูหน่อย สวัสดีครับ อุ้ยบรรยากาศดีเลย เดี๋ยวนะ ผมพยายามจะหาที่โล่งๆถ่าย โอเคนะครับสำหรับ ที่เที่ยวตรงนี้ บรรยากาศดีเลยนะครับ ดีมากเลย ก็ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งที่นะครับ เป็นทางเลือกสำหรับคนที่จะมาพักผ่อนมาเที่ยว มานอนนะครับ มาเป็นกลุ่มเป็นก้อนนี่เหมาะเลย มี poolvilla ด้วย ร้านที่ผมมานั่งจริงๆคือ ฝั่งนู้นนะครับ ฝั่งแม่น้ำนู้น แต่ว่าที่นี่ก็สวยนะครับ สวยไปอีกแบบนึงเลย เจอกันคลิปหน้านะครับ